ชาย ผู้ชายสะอาด ผู้ชายโชกุ
มาแล้วครับ ตามจริงช่วงนี้น่าจะตั้งชื่อช่วงว่า ช่วงน้ำหมากกระชอก เขาว่ากันว่าตอนนี้สังคมมันเครียดเหลือเกินจะยังไงก็แล้วแต่จะดีจะชั่วให้ยิ้มสู้ไว้ก่อนนะครับคนไทยสยามเมืองยิ้มมันจะทุกข์มันจะจนมันจะลำบากยังไงหวยมันจะออกเบิ้ล77แล้วก็ต้องยิ้มสู้ไป อ้าว วันนี้น้าโย่งน้าพวงน้านงจะชอยเรื่องอะไรมาฟังกันเลยครับมาเลยครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
แต่งตัวเหมือนจะพาหลานไปเที่ยว
อ๋อวันนี้พาลูกไปเที่ยวครับ
แล้วจะไม่มา
นี่ไง
จะไม่ชอย
ลูกบอลเนี่ยเอาไปเที่ยวด้วย
แม่
จะฉอยฮะ
เห็นลูกบอลแล้วนึกถึงลูกบาส
ทำไมอ่ะ
พอนึกถึงลูกบาสแล้วนึกถึงแม่ลูกคู่หนึ่งลูกไปเที่ยวกลับมืดแม่ไปตามลูกไม่เห็นแม่มันก็เอาลูกบาสทุ่มใส่แม่มัน
อ้าวทำไมอ่ะทุ่มทำไมอ่ะ
เพราะมันรู้ว่าแม่มันเป็นห่วง
เราจะมาฟังฉ่อยเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ
ใครที่คิดจะไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนานะเรามาฟังน้าโย่งฉ่อยดูเรื่องนี้ก่อน
มา
เอิง เอิงเอ้ย เที่ยวไทยว่าคึกคืนเที่ยวไทยคึกคืนเศรษฐกิจคึกคักเชิญท่านที่รักมาเที่ยวไทย
ไม่ว่าจังหวัดไหนๆก็สนุกทั้งนั้น เอาไม่ว่าท่านจะไปจังหวัดไหน
ท่องเที่ยวเมืองไทยคนใจงามทุกที่มีแต่ความปลอดภัย
ถ้าเที่ยวเมืองไทยปลอดภัยยังว่าทำไมอยุธยามีหินปลาใส่
โอ้โห อันนั้นน่ะเขาปากระจกรถยนต์
เหรอ
แต่บังเอิญมันไปโดนคนตาย เรื่องบังเอิญ
บังเอิญบังเอิญ
ใช่
จะเที่ยวทะเลก็ต้องไปพัทยา
จะเที่ยวอยุธยามีหินปลาใส่
นั่นมันเป็นอดีตที่ไม่ดี
แต่ถ้าวันนี้มีหินปลาใส่
ปาได้ตั้งหนาเนี่ยร้องดีๆดิ
อ๋อ
มันเป็นอดีตที่ไม่ดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เชิญเที่ยวได้
คนอยุธยาเขาเป็นคนดี ถ้าไปวันนี้เที่ยวก็สบาย
เที่ยวก็สบาย
ถ้าไปสุโขทัยบ้านผมถ้าไปสุโขทัยบ้านกับผมขอเชิญไปชมงานเผาเทียนเล่นไฟ
อ๋องานใหญ่เผาเทียนเล่นไฟ
งานใหญ่
สุโขทัยที่แกอยู่
อ่า
ฉันอยากจะรู้ว่าจังหวัดอะไร
อ๋อสุโขทัยจังหวัดเลยนี่สุโขทัยนะจังหวัดเลย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เลยกำแพงเพชรไป
เอ้ยแกอยู่สุโขทัยฉันก็ไม่งง แล้วตะนงละอยู่จังหวัดไหน
อ๋อฉันเป็นคนจังหวัดพิจิตร
อ๋อไปนะจากกรุงเทพไปพิจิตรไกลไหม
ไกลไหมแล้วว่าไกลไหม
ว่าไกลไหม
จากกรุงเทพไปพิจิตรก็เท่ากับพิจิตรมากรุงเทพไง
เท่ากันเลย
เอาละ
โอ้เท่ากันเป๊ะเลยเว้ย โอ้ เป๊ะเลย
ทีแรกเหมือนจะมีเรื่องเนาะ
จะไปพิจิตรก็ต้องขึ้นเหนือ
เอาขึ้นรถขึ้นเรือไม่ได้ไง
เอา ใช่ใช่ใช่
บอกว่าจะไปพิจิตรก็ให้ขึ้นเหนือ
ก็ขึ้นรถขึ้นเรือไปไม่ได้หรือไง ทำไมต้องขึ้นเหนือและตะนง
ไม่รู้จริงๆหรือตาโยงที่แกตาย
โอ้โห
เอามาละ
โอ้ย พิจิตรบ้านแกมีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาถ้าบอกว่าสิวขึ้นหน้าให้แกตาย
โอ้ย ยังไม่ทันตอบเลยตายแล้ว
มาเที่ยวเมืองไทยกันเถอะพี่น้องมาเที่ยวเมืองไทยกันเถอะพี่น้องเงินทองจะได้ไม่รั่วไหล
รั่วไหลแล้วก็รั่วไหล ฝรั่งมังค่าเขามาเมืองเราพวกฝรั่งมังค่าเขามาเมืองเรา สมัยพวกเราก็จึงไม่เที่ยวไทย
เราเป็นคนไทยก็ไม่ต้องเที่ยวต่างประเทศเพราะคนต่างประเทศยังมาเที่ยวไทย
คนไทยก็บอกฝรั่งเป็นต่างประเทศฝรั่งบอกต่างประเทศและคือประเทศไทย
ฝรั่งเขาบอกบ้านเราเนี่ยเป็นต่างประเทศ
แต่คนบ้านเราบอกต่างประเทศคือประเทศเขา
แล้วมันผิดเราคิดเขาคิดผิดไป เราเลยต่างประเทศ
เขามาบ้านเราก็ต้อนรับเขาให้ดีอย่าไปปล้นไปจีไปทำร้าย
บางคนก็ไปฆ่าฝรั่งเขาเขามาเที่ยวบ้านเราไปฆ่าเขาทำไม
ถ้าเราไปเที่ยวบ้านเขาโดนเขาฆ่าตายมั่ง วันหลังเราก็ไม่ไป
ไม่ไป
ตายแล้วยังจะไปอีกเหรอ
ไปทำไมอ่ะ
ไป
เที่ยวไทยคึกคืนเศรษฐกิจคึกคักเชิญท่านที่รักเที่ยวไทย เอชา เอชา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 หน่อยแม่
เนี่ย
วันนี้ถือว่าไอ้เรื่องของการชวนท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
ในความเป็นจริงเราก็ต้องยอมรับว่าเป็นมีหลายเรื่องที่มันไม่ดี
ไม่ดี
ต้องแก้ไข
เราก็ต้องช่วยกันแก้ไข
ปรัชญามันสูงเนาะเพิ่งจะรู้ว่าต่างประเทศของเขาคือต่าง
ประเทศของเรา
คือภายในประเทศ
ประเทศไทยเราเนี่ยคือต่างประเทศ
เฮ้ย ลองสักฝรั่งงงเลย
แต่ว่าคนไทยคิดว่าเมืองฝรั่งมันเป็นต่างประเทศแต่ว่าฝรั่งเขาบอกว่าต่างประเทศก็คือประเทศไทยนี่แหละ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคิดผิดตลอดเวลาเรานึกว่าบ้านเราไม่ใช่ต่างประเทศ พอไปเจอเพื่อนต่างประเทศเขาบอกเฮ้ยบ้านแก
โอ้ย คุณอย่าไป
ปวดหัวเนี่ย
เดี๋ยวมันจะงงกันใหญ่
ครับที่แฟนบอกว่าอยู่ไหน ผมก็บอกเนี่ยอยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่จังหวัดเลยบอกอยู่ต่างประเทศ
อะไร อะไร เล่นไม่หาไปทางนู้น
เป็นคนนึกอยากจะพูดอะไรก็พูด
เอาสรุปว่าเที่ยวเมืองไทยดีกว่า
หลายๆประเทศนี่นะเข้าการท่องเที่ยวนำนะ เขาไม่มีสินค้าอะไรส่งออกด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าเอาท่องเที่ยวนำเพราะเงินรายได้เข้ามาเยอะแยะเหลือเกินนะครับดังนั้นเราควรจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับฝรั่งมา
ต้อนรับเขา
รับเขาบางทีภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษเราก็ควรจะเรียนรู้ได้อย่างชาวเขาเนี่ยเขาจะคุยกับฝรั่งได้เห็นไหมเขาไปเที่ยวบนดอยเด็กมาขายข้าวต้มมัดเนี่ยฝรั่งเห็นถาม how much ถามว่าเท่าไหร่ how much how much เด็กบอก เฮาบ่ได้มัดแม่ how much
สื่อสารให้รู้เรื่อง
ที่ฝรั่งไปเจอลิงเนี่ยฝรั่งบอก monkey monkey พอคนจีนเดินมาบอกเฮ้ยมังไม่ไรขี้มังเยี่ยว
เราอยากให้ไม่คิดแคบนะชวนฝรั่งมา มะเฟืองก็เอามะพร้าว
ไปอยู่กับน้าพวงไปอยู่กับน้าพวงอยู่กับน้าพวงอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ด้วยกันว่าอย่างนี้ไหม เราเพิ่มอีกช่วงหนึ่งไหมช่วงนี้ไหม ช่วงไม่หาคัดออกเอาไหม
โอ้โหทีนี้ก็ได้คัดออกกันทุกวันเลย
อ้าวสนุกสนานครับเราสยามเมืองยิ้มให้คึกคืนนะครับมีความสุขอย่าเครียดนะมีเสียงหัวเราะนี่แหมมันทำให้ร่างกายมันดูสดชื่นเหลือเกินนะครับ
เราไม่ต้องมีเงินเยอะจะไปเที่ยว
ครับ
บ้านข้างๆก็ได้ไปเที่ยวในบ้านเขาดูว่า
เพราะว่าเหมาะกันมากเลย ถ้าเราหัวเราะนะฮะเราหัวเราะปุ๊บเนี่ย ร่างกายจะหลั่งสารบอดี้สแลมออกมา
ฟิน มาเข้า
ไปไหนแล้ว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 
ทำไมอ่ะ
สารอะไรสารอะไร
เอนโดฟิน
เอนโดฟินโอ้โหจำวงอะไร
สารไทยๆก็หลั่งได้นะ
ใช่
สารเล้าโลม
สารเล้าโลมสารไง
ไม่มีบน
ไป
ก็เห็นเขาวงมันเป็นวงสตริงเหมือนกัน วงสตริงเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เอโดฟินเนี่ยวงสตริง
อ๋อเหรอ
บอดี้สแลมเล้าลม
รู้ ไอ้กติกาที่ว่าใครไม่หาคัดออกอย่าเอานะ เดี๋ยวออกมันจะไม่เหลือเลย
ทำไมอ่ะ
มันจะไม่มีเหลือใครเลย
มันจะไม่มีใครเลย
เสี่ยงมันเสี่ยงไป
สังคมไทยให้ใครกัน
มันเสี่ยงไปอ้าวสนุกสนานกันอย่างนี้ครับกับคุณพระช่วยบรรณายทีวีนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ